ไลน์เรื่องของวาระการโหวตนายกมีข้อสรุปอะไรบ้างครับ
ครับผมก็เตรียมพร้อมวันที่ 13อะครับวันที่ 13 ที่จะโหวตท่านนายกอะครับว่า
ครับ
คือเรื่องความปลอดภัยเรื่อง วิธีการใช่ไหมครับกระบวนการเนี่ยนะครับที่อาจจะมีการโต้เถียงทางด้านกฎหมายนะแล้วข้อบังคับอะไรทั้งหลายนะครับก็ซักซ้อมกันนะครับ
ครับ
ครับผม
มีการวิเคราะห์ไหมครับว่าเผื่อว่าวันโหวตวันนั้นอาจจะยืดเยื้อ scenario ที่อาจจะมีคนที่เสนอแคนดิเดตแข่งกับคุณพิธาอย่างนี้เป็นต้น
ครับ ก็ถ้า ยืดเยื้อแต่ก็มันก็เป็นไปตามปกตินะครับถ้าจะมีคนแข่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ว่ากันไปตาม
ครับ
กระบวนการนะครับผม
ครับ
ก็ถ้าเกิดไม่จบก็ทางท่านประธานก็มีวันที่ 19 อีกวันหนึ่งนะครับ เว้นไป7 วันก็วันพุธที่ 19 อีกรอบหนึ่งครับ
ครับคือเท่าที่ครับ
แต่ถ้า วันพุธที่ 19ยังไม่จบอีกแล้วก็หารือกันในที่ประชุมรัฐสภานะครับ
ไม่จบในที่นี้หมายถึงโหวตแล้วยังไม่ได้นายกเพราะเสียงมันไม่ผ่าน 376ใช่ไหมครับ
ครับ
แสดงว่าเตรียมวันที่ครั้งที่2ไว้แล้ว7ประมาณ 6วันหลังจากวันที่ 13ก็คืออีกสัปดาห์หนึ่งก็โหวตต่อเลย
ครับครับผม ครับ ครับครับ ครับโหวตวันที่ 19อีกทีหนึ่งครับ
ครับ ครับแล้วถ้าวันที่19ไม่ได้จะมี
ถ้าวันที่ 19ก็หารือกันที่ในที่ประชุมว่าจะต่อไปวันไหนนะครับ
ครับ
ครับผม
ครับแล้วคุณพิเชษให้สัมภาษณ์ว่าน่าจะเปิดโอกาสให้อย่างน้อย3ครั้งแก่คุณพิธายังยืนยันเรื่องนี้อยู่ไหมครับ
ก็กี่ครั้งก็ได้นะครับมันจากนั้นนะพอหลายๆครั้งเข้ามันก็เป็นต้องดูว่า มติของสมาชิกว่าจะเปิดโอกาสให้ ได้อีกนานเท่าไหร่นะครับ
ครับ
เพราะว่าบางทีแล้วก็มาประชุมบ่อยๆแล้วก็เหนื่อย นะครับแต่ถ้า คนไหนมีคะแนน376มันก็จบตรงนั้นนะครับ
ครับฮะคือเมื่อกี้ตอนที่รอคุณพิเชษอยู่ก็คุยกับอาจารย์สมชัยและอาจารย์สมชัยก็มองว่าถ้าสุดท้าย3ครั้งแล้วคุณพิธายังไม่ได้เป็นนายกจริงๆแม้ว่าในครั้งที่3คะแนนมันจะเฉียดฉิว
ครับผม
ครั้งที่4ก็ควรจะเปลี่ยนตัวเสนอจากฟากฝั่ง8พรรคร่วมแล้ว คุณพิเชษในฐานะรองประธานสภาคิดเห็นยังไงครับ
ครับ ก็อันนี้แล้วแต่8พรรคนะครับที่เขาเป็นกรรมการแล้วก็หารือกันนะครับอันนี้ผมไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจของเขา
ครับ คือตอนนี้คุณพิเชษต้องเป็นกลางแล้ว
ครับไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับเขานะครับเรามีหน้าที่จัดการประชุมให้เรียบร้อย
ครับ ครับ
ครับผม
แต่ถ้าสมาชิกมองว่าโหวตต่อพร้อมก็พร้อมจะไปต่อแม้ว่าจะต้องโหวตกันทุกสัปดาห์ก็ตาม
ครับท่าน ประธานก็เอาเมื่อสมาชิกเรียกร้องก็เปิดประชุมให้อีกนะฮะก็เปิดวาระให้เลือกอีกนะครับทีนี้ว่าจะไปยังไงต่อนี่ก็แล้วแต่สมาชิกทั้งหมดนะครับที่จะมีมติกันนะครับว่าจะให้เลือกยังไงต่อไปนะครับ
ครับ ครับก็ไปดูกันหน้างาน
ครับผม
ครับแล้วส่วนตัวตอนนี้พร้อมเต็มที่สำหรับการทำงานในฐานะรองประธานสภาถ้าได้ถูกมอบหมายมาหรือยังเพราะว่าเดี๋ยวรอแค่โปรดเกล้าเท่านั้นตอนนี้คุณพิเชษพร้อมเต็มที่ไหมครับ
พร้อมครับพร้อมเต็มที่แล้วครับ
ได้